สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชวีคล้ายคลึง เป็น Operation Supervisor ของบริษัท Number One จะมานำเสนอวิธีการเช็ดทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์กันค่ะ อุปกรณ์ในการทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ผ้าไมโครไฟเบอร์ไว้สำหรับทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ สอง ฟอกกี้ ไว้สำหรับใส่น้ำยาทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ค่ะ สาม ถุงมือยาง ไว้สำหรับสวมใส่เพื่อป้องกันการสัมผัสสารเคมีโดยตรง สี่ ถังน้ำ ไว้สำหรับใส่น้ำสะอาด และ ห้า น้ำยาทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์สีขาวข้น ไว้สำหรับทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ขั้นตอนในการทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์มีดังต่อไปนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจสอบถุงมือก่อนใส่ทุกครั้ง และใส่ให้ถูกต้อง จุดเน้นย้ำ ถุงมือต้องไม่รั่ว เพราะจะทำให้มือโดนน้ำยาทำให้เกิดสารระคายเคืองได้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง เทน้ำยาเฟอร์นิเจอร์สีขาวข้นใส่ฟอกกี้ จุดเน้นย้ำ เทน้ำยาแค่บริเวณคอขวดด้านล่างเท่านั้น ถ้าเติมจนเต็มจะทำให้ในขณะที่ปิดฝาฟอกกี้ ทำให้น้ำยาล้นและหกออกมาได้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม นำผ้าไมโครไฟเบอร์ชุบน้ำเปล่า จุดเน้นย้ำ ต้องบิดผ้าให้หมาด โดยสังเกตผ้าต้องไม่มีน้ำหยดออกมาจากผ้าค่ะ ขั้นตอนที่สี่ นำผ้าหมาดมาเช็ดฝุ่นที่เฟอร์นิเจอร์ จุดเน้นย้ำ เช็ดจากด้านบนลงด้านล่างเท่านั้น ถ้าเช็ดจากด้านล่างขึ้นบน จะทำให้สิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับพื้นด้านล่าง ติดขึ้นมาด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ห้า พับผ้าไมโครไฟเบอร์ ขนาดพอดีกับการใช้งาน ทำให้ใช้งานได้สะดวก และสามารถนำพับผ้าที่พับด้านในที่พับไว้กลับมาใช้งานในลักษณะเดียวกันได้อีกค่ะ ขั้นตอนที่หก ฉีดน้ำยาเฟอร์นิเจอร์ลงบนผ้า สามถึงสี่ ครั้ง จุดเน้นย้ำ ควรเว้นระยะห่างให้น้ำยากระจายได้ทั่วได้ง่าย และระวังน้ำยากระเด็นเข้าตาได้นะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด นำผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ฉีดน้ำยาเฟอร์นิเจอร์แล้วมาเช็ดทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ให้ทั่ว จุดเน้นย้ำ เช็ดจากด้านบนลงด้านล่างเท่านั้น ถ้าเช็ดจากด้านล่างขึ้นบน จะทำให้สิ่งสกปรกที่ติดอยู่กับพื้นติดขึ้นมาได้ค่ะ ขั้นตอนที่แปด ใช้ผ้าแห้งและสะอาดเช็ดเฟอร์นิเจอร์ให้ทั่ว จุดเน้นย้ำ เช็ดจากด้านบนลงด้านล่างเท่านั้น และเช็ดบริเวณที่ทาน้ำยาให้ทั่วและแห้งสนิท เพื่อให้เฟอร์นิเจอร์มีความเงางามและใหม่อยู่เสมอค่ะ ข้อควรระวังในการใช้น้ำยาเฟอร์นิเจอร์ ห้ามใช้กับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผ้าหรือกำมะหยี่เด็ดขาด จะทำให้เฟอร์นิเจอร์เกิดความเสียหายได้ค่ะ ควรใช้กับพื้นผิวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นหนังแท้ หนังเทียม โต๊ะ เก้าอี้ที่เป็นพลาสติก หรือไม้เท่านั้นนะคะ หลังจากทำความสะอาดทุกครั้ง อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ เพียงทำทั้ง แปด ขั้นตอน เฟอร์นิเจอร์ก็จะเงางามเหมือนใหม่อยู่เสมอเลยค่ะ ขอจบการนำเสนอวิธีการทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ